สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นางก้อยสิทำการต้มปลาค่อใหญ่จ้า นี่ โอ้ย พี่น้อง รู้สึกว่ามันจะไข่ด้วยเด้อจ้าเนี่ย
ไข่
ปลาไข่จ้า
มันเป็นไข่นะ
ใส่กะบักใหญ่ โอ้ มันขนาดเลยจ้า
ไข่
ไปทำการต้มจ้าบัดนี้ ได้เฮ็ดออกมาแล้วก็ได้หลายเติบจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็สิเอาไปต้มแล้วจ้า คือมดแดงจ้า โอ้ย พี่น้อง ฟุดลวงๆ จ้า เรียบร้อยจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็สิไปกินแล้วจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มาพ้อกับนางก้อยสายแซ่บจ้า มื้อนี้นางก้อยได้ต้มปลาค่อใหญ่จ้าพี่น้อง ต้มปลาค่อใหญ่ แซ่บๆ นำนางก้อยจ้า อันนี้แจ่วบักพริกจ้า ใส่ต้มปลาค่อใหญ่ไปเลยจ้า ใหญ่อีหลีเด้อจ้า ปลาค่อประมาณ 2 โล 2 ขีดจ้า อันนี้หัวปลาช่อนจ้า <laughs> มาจ้า แซ่บๆ นำนางก้อยจ้า ใส่ไข่มดแดงนำเด้อจ้า อย่างแซ่บเลยจ้า มาจ้า แซ่บๆ นางก้อยจ้า เนื้อแน่นๆ เลยจ้ะ ปลาช่อนใหญ่ คันสิเอาแบบว่าเฮ็ดเบิดโตเนาะ <laughs> คือสิใส่ได้บ่เต็มถาดจ้ะ แซ่บปะนะ หัวปลาค่อจ้ะ หัวปลาค่อใหญ่ กินแก้มปลาช่อนก่อน ว้าว แซ่บ ต้มบ่เบิดดอกจ้า มันโตใหญ่ เอาไว้หมกนำ <laughs> แซ่บ แซ่บเด้อพี่น้อง มึงนะ แต่ละตอน แต่ตอนบางอย่างจ้ะ แต่สะออนเนาะ ต้มใส่ไข่มดแดงจ้ะ ว่าต้มใส่มดแดงจ้ะ <laughs> ไข่มันก็หายากแน่ละตอนนี้ แซ่บคักจ้า ปลาค่อใหญ่บ้านเฮาจ้า สูบสระเด้อจ้ะ ค่อยสิเห็นลาว
อะไรมา
แซ่บจ้ะ
เสร็จไหมอะ เสร็จไหม เสร็จไหม เสร็จไหมลูก
อันนี้คือไข่ปลาช่อนจ้า ไข่ปลาค่อ ซั่วสิได้กิน ถืกลักไปครึ่งหนึ่งจ้า แซ่บ
ไหมลูก อร่อย
อร่อยมาก
โอ้โห เต้
กินบ่เบิดดอกเด้อจ้ะ คือเก่าอะ <laughs> กินบ่เบิด
แซ่บจ้า
มันหลาย
แซ่บหลาย
มันหลาย
หลายมาก
หลายมากเลย ปลาช่อนใหญ่
อร่อย อร่อย
ดูดหัว <laughs> ดูดหัวก็แซ่บเด้อจ้า
แซ่บ แซ่บมาก
แซ่บมากไหม
แซ่บมาก
อร่อยไหมลูก
แซ่บ
แซ่บ ไส้มันจ้ะ ไส้ก็มีแต่มันของแท้เลยเด้อจ้า
อร่อย อร่อยไหม อร่อยมาก
มันขนาด
ฮะ สวยอ่ะ โห
พอหอมปากหอมคอจ้าพี่น้องจ้า
พี่น้องจ้า
มีผู้บ่าวส่ำน้อยอยู่ทางข้าง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางก้อยด้วยจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า